ว้าวโหของอร่อยอ่ะของสวย
ไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวเราช็อป เผื่อคุณย่าเลยสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
คือคุณย่าเขาเป็นสายช้อปปิ้งอยู่แล้ว
นี่
อยู่แล้ว
สวย
แล้วเขาไม่ได้มาวันนี้น่าเสียดายเหลือเกิน
เนี่ยดูสิดูของสิ
คุณย่าเขาออกไป
อันนี้มันคืองานอะไรคะพี่ดาวค่ะ
งานนี้นะคะเราจะได้ไปช้อปปิ้งของดีนะคะของเด็ดของจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง
สวยมาก
ซึ่งงานนี้ชื่อว่า ไลเมก Expo สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันแรกนะคะเราจะจัดกันนะคะที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีบอกเลยว่า อย่าพลาด
ถึงแม้ว่าย่าไม่ได้มาวันนี้แต่ย่าเนี่ยรอไปเช็คอินร้านอาหารอูร่อยๆแถวบ้านย่าแกนั่นแหละ
ถ ก
นนทบุรี
นนทบุรี
งั้นไปร้านแรกเลยค่ะย่าเขาบอกว่าอยากพาไปกินข้าวผัดก้นกระทะหมูหวาน
ใช่
อ่า
ไก่ย่างสูตรสเปน
โอ้ว้าวกินแล้วแบบ
ร้านชื่อว่า
ทองไทม์คาเฟ่ค่ะ
จริง
อยู่ย่านถนนประเสริฐมนูกิจตกแต่งร้านได้สวยมากสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนให้บรรยากาศแบบทะเลฝั่งสเปนและกรีกแนะนำนะคะว่าให้นั่งข้างนอก
เนาะ
แม่ดูวิวข้างนอกก่อนบรรยากาศดีมีทั้งคาวมีทั้งหวานเครื่องดื่มของเขาครบมากๆไปถึงอยากให้นี่ทานอันนี้ก่อน
ถ่ายรูปถ่าย รถ เด้ง อะไรอ่ะ
ข้าวผัดก้นกระทะหมูหวาน
นี่ไง
ผัดจนข้าวมันหอมกลิ่นกระทะปุ๊บเนี่ยนะ
นั่นไง
top ด้วยหมูหวานสักนิดหนึ่งมัน
อ่าฮะ
เข้ากันสุดๆเลยไก่แอนดาลุส
คืออะไรนะ
ไก่เป็นไก่ย่างสูตรสเปนเสียบไม้มาพอดีคำทานง่ายนะคะปีกไก่ทอดซอสทรัฟเฟิลนำเข้าจากอิตาลี
นี่
สำหรับเมนูของหวานอันนี้เป็นครัวซองและก็มีฮอกไกโด
ครอปสอง
toast นอกจากนี้ทางคาเฟ่เนี่ยยังนำน้องหมาน้องแมวมาใช้บริการด้วย Dog Sport Club ยังมีโรงแรมที่พักมี
เฮ้ย
เลิศ
ศูนย์ฝึกสุนัขด้วยคาเฟ่เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มเขาหยุดทุกวันอังคารแม่จ๋าอุ้ยน่ารักมาก
ทับทิมกรอบน่ารักมาก
ชม ชมอยู่นั่นวันนี้เปลี่ยนมาเป็นลูกตาลแล้ว
ทับทิมกรอบน่ารัก
ลูกตาแล้วเหรอ
เปลี่ยนมาเป็นลูกตาลแล้ว
อุ้ยมะพร้าวกะทิคุณแม่เร็วๆ
อุ้ย
ดูดีไหมล่ะแต่ว่าจะพาไปกินร้านนี้ก่อน
อะไรอ่ะ
ร้านนี้เป็นของหวานคือต้องการอะไรหวานๆมากกว่านี้เข้าร่างอีก
มาก
ไปร้านนี้เลย
ผมช่วงนี้ ร้านนี้ค่ะมีทั้ง Nutella Melt Toast
ว้าว
คือบอกเลยว่าน่ากินมากแล้วก็มี Berry Melt Toast โอ้โหนี่คือขายดีนะ
อ่ะฮะ
อย่าบอกนะร้านร้านเขาชื่อเมล
ชื่อ Yeah Melt a Day คุณ
อ่าฮะ
ไปค่ะเพิ่งเปิดตัวได้สามเดือนเท่านั้นเองค่ะชื่อร้าน Melt ค่ะที่แปลว่าละลายนะคะ เขาบอกว่าไม่เพียงสื่อถึงไอศครีมเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการละลายความเศร้าคุณค่ะที่นี่จะมีไอศครีมแล้วก็
Melt a day
toast ที่แบบเรียกว่าพิเศษมากๆเขาใช้วัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมนะคะนำเข้าจากต่างประเทศทั้งนมสดเนยแท้แล้วก็วานิลานะคะจากฝรั่งเศสค่ะไอศครีมของทางร้านมีให้เลือกรสชาติหมุนเวียนเปลี่ยนทุกสัปดาห์ค่ะ
อยากลอง
ไปถึงต้องลองเลย Nutella Melt Toast ค่ะ ขนมปังกรอบนอกนุ่มในเสิร์ฟพร้อมกล้วยหอมและไอศครีมนะคะ กับช็อกโกแลตที่เข้มข้น และยังมีเบอร์รี่ Melt Toast ค่ะ เป็น toast แสนอร่อยนะคะ อัดแน่นด้วยเบอร์รี่หลากรสเลยนะคะ คือมันเปรี้ยวหวานลงตัวทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะคะ กับไอศครีมวานิลา หรือว่ารสชาติอื่นก็ได้ และยังมี banana split
ว้าว
เป็นไอศครีม
รส
สามรสในถ้วยเดียวนะคะ ทั้งช็อกโกแลตเข้มข้นนะคะ สตรอเบอรี่หวานฉ่ำแล้วก็วานิลาค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับกล้วยหอมสุกนะคะ วิปครีมแล้วก็ท็อปปิ้งนั่นเอง ร้านนะคะ Melt a Day นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ
อยากไปจังเลย
เสาร์อาทิตย์ปิดสองทุ่มค่ะ อยู่เลียบคลองชลประทานค่ะ นครปฐมค่ะ
งานแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเกษตรแปรรูปและสินค้าโอท็อปรวมไปถึงสินค้านวัตกรรมด้วยงานนี้บอกเลยว่าน่าช็อปมากๆจริง
งานอะไรเหรอคะพี่ดาวขา
งานนี้คืองาน ไลเมก Expo สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะคะ ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกเขาจัดขึ้นพรุ่งนี้แล้ว วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะคะ
ต้อง
ท่านแรกวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านทรงพลวิชัยขัดคะนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านคือท่านพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ท่านอุบลรัตน์สินตระกูลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
จะบอ
ะ
สวัสดีค
ะ
กว่าเตะตาตั้งแต่อย่างแรกคือเสื้อของท่านรองผู้ว่ากับท่านพาณิชย์จังหวัด
รับ
ค่ะ
น่ารักมากค่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
น่ารักมาก
เป็นสัญลักษณ์ของพิษณุโลกหรือยังไง
พิษณุโลกเป็นเมืองของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ค่ะ
พระนเรศวรเนี่ยท่านมีไก่ชน แบรนด์วสุเนี่ยเขาก็ไปแรงบันดาลใจมาจากตรงนี้ก็เลยทำเสื้อนี้ขึ้นมา ยังมีมะม่วงนะ
ของ
ใช่หนูกำลัง
ครับ
ของท่านรอง
ถามว่าของท่าน
อ๋อ
คอลเลกชันใหม่
รองผู้ว่ามีมะม่วงสุก
ครับ
อ่า
อันนี้คืออะไร
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองฮะ
มะม่วงค่ะ
อ๋อ
เป็นสินค้า
ค่ะ
จี ไอ ของพิษณุโลกครับ
และเห็นว่างานนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นการรวมนะคะ ทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วยให้ท่านเล่าที่มาที่ไปนิดนึงได้ไหมคะ
กลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยห้าจังหวัดครับ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ แล้วก็พิษณุโลก พิษณุโลกนี่ก็เป็นถือว่าเป็นศูนย์กลาง เพราะว่าถ้าดูตามภูมิศาสตร์เนี่ยจากตะวันตกไปตะวันออกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสี่แยกอินโดจีน
ค่ะ อยากจะให้ท่านรองผู้ว่ากับท่านพาณิชย์จังหวัดช่วยยกตัวอย่างหน่อย สินค้าเด่นนอกจากเสื้อลายเอกลักษณ์ของเราแล้วเนี่ยยังมีอะไรบ้างนี่คือเป็นตัวอย่างมี
ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรบ้างคะ
ก็อย่างสินค้า จี ไอ นะครับ หรือสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยตัวดั้งเดิมเลยคือกล้วยตาก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยสติ๊กนะครับ แล้วก็เป็นกล้วยหนึบฮะ
คุณแพทชอบ
กล้วยหนึบ
อ่
กล้วย
แพทชอบกล้วยสติ๊ก
า
สติ๊ก
อันนี้คือตัวที่ชนะเลิศ
มาก
อะไร
เค อีโอ
ฮะ
ของปีนี้
อะไรคะ
นะครับ
กล้วยกวน
กล้วยกวนครับ
เป็นกล้วยกวนค่ะ
แต่เป็นใส่แท่งสติ๊ก
ครับ
ปกติเขาจะทำเป็นแบบทอฟฟี่
นี่นี่
ใช่ฮะ แล้วกินแล้วจะติดฟันนะครับแต่อันนี้รับรองได้เลยครับ
เป็นทอฟฟี่ ใช่ใช่ค่ะ แพทจะชอบกินมากก็เลย
เดี๋ยวลองทดสอบดูนะฮะ
มันจะเป็นทอฟฟี่ติดฟันปลอม
อืม
อันนี้ไม่ติดนะ
อร่อย
อร่อยไหม
แล้วก็กินง่าย
ใช
ใช่
ไม่เหนี
่
เขา
ยว
อีกตัวหนึ่งฮะ นี่มีคู่พิษณุโลกมาเป็นร้อยปีอยู่แล้ว มีซั่วมังกรทองนะครับ
อืม
อันนี้เจ้านี้ทำมา สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็พัฒนาถ้าเป็นธรรมชาติเลยจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาใส่แครอทใส่ อัญชันนะฮะ
สีธรรมชาติ
ใส่ฟักทองมันก็ล่าสุดเนี่ยมีไรซ์เบอร์รี่ด้วย เป็นกาแฟและชานะครับ
กาแฟ อันนี้กาแฟและชา
อันนี้ก็เห็ดหลินจือเนี่ยเราได้รับพันธุ์พระราชทาน จี สอง
ค่ะ
อ่าแล้วก็พัฒนาแล้วก็ปลูกด้วยนะครับ
ในพิษณุโลก
ค่ะเป็นฟาร์ม
ใช่ครับ แล้วก็เป็นระบบปิด
ส่วนน้ำที่บูมหยิบ
น้ำใบเตยครับ
น้ำใบเตย
ใบเตยหอมค่ะ
อ๋อ นะฮะ ใบเตยหอม
อันนี้ก็ออร์แกนิก
จานทำจากใบไม้อันนี้กาบหมาก
นี่ กาบหมาก
กาบหมากดีมาก
ครับ
กาบหมากคือสามารถย่อยสลายได้
แล้วหนาอันนี้คืออะไรคะท่าน
ใช่ครับ
นี่เป็นกาบกล้วย
กาบกล้วย
กับกล้วย
สวยมาก
เอามาทำเป็นกระเป๋าเพิ่มมูลค่า
อ่า
บูมหมดเหรอคะ
เนี่ยเรามีแบบผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวอีกอันนี้กระเป๋าด้วยใช่
กระเป๋า
กระเป๋าค่ะ
ไหมคะ แล้วก็มีของ
ทำจากผักตบ
อ่
ค่ะ
วัชพืชไง
า ของโชว์
ผักตบชวาครับ
น้องมด
ใช่ในงานนี้จะมีทำเป็นกรอบรูปด้วยนะคะจะใส่รูปตัวเองโชว์ด้วย
ได้เลย
แล้วผงผงของน้องบูมคืออะไร
เนี่ย อันนี้งาอบเกลือค่ะ
อะไรคะเนี่ย เนี่ย
นี่ลูกชิ้นลอยน้ำสูตรเขามาจากเมืองจีน
ลูกชิ้น
นี่คือสำเร็จเลยแล้วเข้าเวฟ
ใช่ครับ
เท
มีมีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ในนั้นด้วยนะคะใช่
มีเส้นด้วยมีเส้นด้วย
เอ้าสะดวก
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
นี่เขามีหลายรสชาตินะคุณมีรสต้มยำ
ครับ
เฮ้ย
เอ่อรสอบน้ำเกลือ
นี่เป็นสายมูเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักมากเลย
ก็ก็จะบอกว่าสินค้าทุกชิ้นนะคะคัดสรรมาเป็นสินค้าที่สวยโดดเด่นมีเอกลักษณ์นะคะแล้วที่แน่นอนก็คือได้รับรองมาตรฐานทุกชิ้นเช่น
ค่ะ
อย
ค่ะ
ค่ะ
จี เอ พี จี เอ็ม พี
ตอนแรกคิดว่าราคาสูงนะคุณผู้ชมดูนะคะเป็นพระพิฆเนศหลักร้อยนะคะ
อืมแพทก็ว่าราคาสูง
จริงเหรอคะ
ฮะ
ตรงนี้นี่จะผสมเหล็กน้ำพีนะคะองค์นี้จะเป็นของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ของดีอุตรดิตถ์บู
องค์นี้นี่สุโขทัยจะเป็นสังคโลก
สังคโลก
ค่ะ แล้วองค์ดำเป็นผงหินอ่อนกับเศษอัญมณีอันนี้จะเป็นของพิษณุโลก
อุ้ย อุ้ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ
อันนั้นสวยมากน้องบูมแล้วนอกเหนือจาก
สวย
อันนั้นเครื่องทองเครื่องเงิน
ครับ
ก็จะเป็นลวดลายเฉพาะของศรีสัชนาลัยจังหวัด
ค่ะ
สุโขทัยคุณผู้ชมดู
สุโขทัยค่ะ
อันนี้คือทองเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะทองแท้ค่ะ
ทองแท้
ทองแท้เลยค่ะ
โอ้สวยมาก
คือมีทองสุโขทัยเป็นทองโบราณแล้วก็มีเงินสุโขทัยด้วย
ค่ะ เป็นเครื่องเงินใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยสวยมากอัน
เนา
แต่ว่า
นี้เป็นข้อมือนะคะ
ะ
โอ้ยอยากได้อ่ะ
อันนี้สวยจริง
สวยมากอ่ะถัดมาเป็นเรื่องราวของสินค้าแปรรูป
ใช่ค่ะใช้นวัตกรรมนะคะตรงนี้ก็มีน้ำซอสต้มยำ
มีอะไรบ้างคะ ไชโป๊สุโขทัยดีปลาเขื่อน
สุโขทัย ใช่ค่ะ
แพ็กเกจมาดู
โอ้ยแพ็กเกจด
แพ็กเกจจะแบบ
แพ็กเกจดี
จะทำแพ็กเกจที่ให้ดึงดูดลูกค้า
ี
วัยรุ่นนะคนรุ่นใหม่อันนั้นอะไร
ด้วยค่ะใช่
อุ้ยชอบอันนี้มาก
อันนี้
ขิงอบกินได้เลยขิงอบน้ำผึ้ง
ขิง ใช่ค่ะ
มีอันนี้เป็นพวกหมูฝอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหมูฝอยค่ะ
<coughs> นี่น้ำพริกใช่ไหม
โอ้ยของเยอะมาก
เพชรบูรณ์นอกจากมะขามแล้วก็ขิงก็ดังมากนะครับ
อุ้ย นี่มันเม็ด
นี่ เม็ดมะม่วง
ใช่ครับ
มะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะ
ทำไมคุณมุ่งแต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ตลอด
พาน
มะตูมเชื่อมค่ะ
มะตูม มะตูมเชื่อมแล้วก็มีกล้วย
ค่ะ
แล้วอันนี้อันนี้คืออะไรคะเนี่ยอันนี้นี่ water เนี่ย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 
อันนี้นี่ค่ะ
อยากได้อ่ะ
บูม
น้ำแร่นำเสนอเลยค่ะจากน้ำพุเย็นนะคะน้ำพุเย็นจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะจะมีแร่
บูมเขาแพ็กเกจดีมาก
อยากได้
ธรรมชาติ โคเชนของจังหวัดตากนะคะใช้
บอกเลย
เส้นใยกัญชงนะคะในการถัก
ค่ะ
อุ้ยบูหมวกน่ารักกระเป๋าน่ารักมากอาจารย์ดาว
ใช่ค่ะ ก็เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่ว่าพยายามปรับรูปแบบให้เข้าสมัยอะค่ะนี่เป็นผ้าของทางสุโขทัยอะผ้า
ลายวัยรุ่นลายวัยรุ่น
นี่จะแบบน่ารักน่ารัก
สีสัตว์ค่ะจะเป็นผ้าฝ้ายนะคะซึ่งจะใส่และเย็นสบายเหมาะกับ
ค่ะ
นี่
อากาศร้อนชื้นของบ้านเรา
อันนี้คือของดีของจังหวัดอะไรฮะ
พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกค่ะ
เหรอฮะ
ก็จะมีทับทิมกรอบนะคะ มะพร้าวกะทิ ถั่วแดง สลิมลอดช่อง ลูกตาล
ตายแล้ว
ลูกตาลที่อำเภอวัดโบสถ์
นะคะ
วัดโบสถ์
ค่ะ
ใช่ครับ
ตุ๊กตาอร่อยมาก
อืม
เออท่านคะ หนูเหมือนนักท่องเที่ยวยังคะนี่
เหมือนมาก
มี สองร้อย ร้านค้าในงานนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีทำเป็นกาดมั่วค่ะสำหรับสายที่แบบชอบเดินตลาดนะคะ ก็จะมี
อืม
อย่าลืมนะครับ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ ไปชมไปชิมไปแชะไปแชร์สินค้าจากกลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง เป็นโดมแอร์นะครับ รับรองได้นะ มีฝนตกก็ไม่ต้องกลัว ถ้าร้อนมีแดดก็ไม่ต้องกลัวเพราะเป็นโดมแอร์ครับ เรียนเชิญนะครับ
ขอขอบพระคุณค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พิษณุโลกนะคะแล้วก็ท่านพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านทรงพลแล้วก็ท่านอุบลรัตน์บอกเลยว่าช่วงหน้าห้ามพลาดตามคุณย่าไปวันนี้จะไปมูหรือไปกินอะไรเดี๋ยวกลับมาส่วนตอนนี้พวกเรา คนละถ้วยค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
อยากกินแห้ว
อ่ากลับมาเบรกนี้คุณดาวยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุด
ช็อปของดี
เออ ช่วงนี้นะคะจะบอกเลยนะว่าอยู่ๆแฟนคลับโทรมาจากนนทบุรี
ทำไมอ่ะนนทบุรี
เออนนทบุรีเขาบอกว่าทั้งสองร้านเนี่ยที่ย่าไปเนี่ยตอนนี้เขาติดรูปย่าไว้หน้าร้านเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้เป็นบุคคลอันตรายห้ามเข้า
เอาอย่างนี้ตอนนี้ย่าไม่รู้จะกลับมาทำรายการไหม
เพราะ
พอล่าสุดอย่าย่าเขาไปจุ่มอาร์ตทอย
อ่า
ถึงขั้นแบบว่าไม่สนใจแล้วว่ารายการเราอ่ะจะเหลือกันแค่สามคนไหมอะไรยังไง
เขาเป็นสายอาร์ตคอย
ถูก
คุณย่าเก็บมาหมดร้านแล้วไปดูร้านแรกก่อนค่ะ
ว่าวันนี้จะมาหากาแฟกินหน่อยแต่เขาบอกว่าคาเฟ่ที่เนี่ยเขาเน้นแบบพวก art toy ไม่ถนัดเลยอ่ะ art toy คืออะไรอ่ะไม่คุ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหาแบบสตางค์ไปซื้อกาแฟนิดนึง รู้สึกปวดปวดแขนยังไงก็ไม่รู้เพราะเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จจะไปหาหมอทำไมหนักแขนอย่างเงี้ย น้องแอร์สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
art toy เยอะแยะเลยเนาะแต่ได้ข่าวว่าเรามีอาหารเครื่องดื่มเด็ดมากเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ที่นี่มีครบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือว่าอ่าขนมหวานไอติมค่ะ
กาแฟกาแฟมีหมดอย่างนี้คือสายจุ่มอยากจุ่มก็ได้
ก็ที่นี่เราก็มีสำหรับคนที่อยากจะใช้เงินแก้ปัญหาด้วยค่ะไปเลย
ฉันก็จุ่มไปเลยแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวเนอะ
ค่ะก็สำหรับพี่ปอก็เราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
โอ้ โอ้โหเลิศมากเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยไปคีบตุ๊กตาหรือไปจุ่มกันโอ้ตายแล้ว คือดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะ อันนี้คือ signature เลยใช่ไหมที่ไอมา
ใช่ค่ะที่เอ่อลูกค้ามาแล้วก็จะขายดีอ่า
สั่ง พิซซ่าไหมแป้งมันเหมือนข้าวเกรียบเลยน้องแอร์คุณดูเขา
ใช่แป้งบางกรอบอืม
อืมเนาะ
กรอบค่ะอันนี้เป็น Hawaiian ค่ะให้ให้เครื่องจุกๆเลยค่ะ
กรอบๆให้เครื่องแบบแน่นมากอ่ะแทบจะไม่เห็นแป้งแล้วแล้วแป้งบางด้วย ต่อไปค่ะ
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนนะคะเราก็จะใส่เบคอนให้จุกๆอย่างนี้เลยค่ะ
อือหือ ต้องกินอีกแล้ว อือหือ มันมันถึงเครื่องอ่ะ มันไม่เลี่ยนอ่ะ
อันนี้จะเป็น Fish and Chips Giant นะคะเราใช้ปลากระพงทำค่ะก็จะตัวขนาดเท่าใหญ่กว่ามืออีก
อืม โอ้โห ปลากระพงเลยอ่ะ ปกติเราจะเห็นเป็นพวกปลาดอลลี่หรืออะไรต่างๆ แต่อันนี้คือเป็นปลากระพงเลยนะคะคุณ อืม ดีค่ะ อันนี้
อันนี้จะเป็นซีซ่าสลัดอกไก่ค่ะ
อือหือ
น้ำสลัดเราก็ทำเอง
อืม พี่คิดว่าขนมปังกัดเข้าไปมันคืออกไก่ นี่ อันนี้ก็เป็น signature เหมือนกันซุป
อันนี้จะเป็น chicken pot pie นะคะข้างบนจะเป็นแป้งโรตีเป็นพายอะค่ะแล้วก็ข้างในเป็นซุปไก่ค่ะเป็นไก่ค่ะ
ค่ะเป็นพาย อืม ไก่ไก่นะ
ซุปไก่
นี่นะคะ อืม ดีมาก อันนี้คือเครื่องดื่มชื่อว่าอะไรคะ น้องแอร์
Milky Way ค่ะเป็นนมแล้วก็อ่าผสมซอสคาราเมลค่ะซึ่งความพิเศษคือเอ่อซอสคาราเมลเราทำเองค่ะมันจะมีความเค็มๆหอมๆนัวๆค่ะวอฟเฟิล
แต่พี่ วอฟเฟิลมาด้วย
butter ค่ะ
โอ้โห อร่อยอ่ะ อันนี้ อันนี้กาแฟนะยูสุ
ยูสุเอสเปรสโซ่ค่ะส่วนอันนี้เป็นลิ้นจี่
อ๋อ
rose ค่ะคอฟเฟิลไอศครีมคาราเมล
น้องแอร์
soft serve ค่ะ
อืม อืม แต่เมื่อกี้พี่เดินแวบเข้ามา พี่เห็นแบบว่า art toy เต็มเลย คือนอกจากโชว์แล้วก็คือขายด้วย
ใช่ค่ะ
จุ่มด้วย
เออแต่พี่ปอคะอย่าลืมนะคะเราร้านเรามีโปรโมชั่นนะคะซื้อน้ำหนึ่งแก้วจะได้สามโทเค็นค่ะ
ก็คือไปคีบตุ๊กตาเหรอ
ค่ะจะมีตู้ตุ๊กตาหยอดเหรียญด้านนู้นนะคะ
ว้าว คุณดูดิ ซื้อเครื่องดื่มได้เหรียญฟรีไปคีบด้วยไป
ค่ะ
คีบตุ๊กตากัน อ้าย เอ้ยอยากได้ตัวนี้ สาธุ เฮ้ย
เฮ้ยในเมื่อคีบไม่ได้สักทีก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปอย่างที่น้องแอร์เขาบอกดีกว่าค่ะย่าว่าจะไปจุ่มให้มันจบๆไป จุ่มอาร์ตทอยแล้วนะคะย่าจะพาไปจุ่มผักกันต่อค่ะแต่เป็นผักแบบสดๆจากแปลงมีให้เลือกหลากหลายชนิดเลยที่ร้านปั้นปลูกเขาจะนำผักไปรังสรรค์เป็นเมนูอาหารรสเลิศเสิร์ฟให้ทานแบบจุกๆไปเลยเข้าไปถามคุณท็อปเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรให้ย่าทานบ้าง
คุณท็อปเก็บผักตรงนั้นแหละมาทำอาหารนะคะ
ครับ ใช่ครับ ก็คือตั้งใจใช้ผักที่เราปลูกเนี่ยครับมาขึ้นโต๊ะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เก็บผักทุกวัน
อืม
ปลูกทุกวัน
ค่ะ ลูกค้าที่ตั้งใจอยากจะซื้อผักแบบต้นๆของคุณท็อป
ครับ
ก็ซื้อกลับบ้านได้
ใช่ครับ ได้ด้วยเหมือนกัน
ไม่แพงด้วยอ่ะเมนูที่เป็นที่ฮิต
<laughs> ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ สลัดบ้านปลูก
นี่
เป็น signature ของร้านเรา ในนี้มันจะมี Green Oak Red Oak นะครับ
ค่ะ
Butterhead Cod Fillet
อ่า คอสอืม
Salanova
ค่ะ
Rocket ผักเคล มีพวกธัญพืชต่างๆ แล้วก็จะมีน้ำสลัดสาม
แล้วน้ำสลัด
ตัว Thousand Island ญี่ปุ่นน้ำมันงา
อืม
แล้วก็ซีซ่าสลัด
ค่ะ หน้าเลย
อันนี้เป็นสลัดปลาหมึก mayo นะครับ
อือหือ
เราจะใช้ปลาหมึกทั้งตัวคัดไซส์นำมาหั่นแล้วก็ลงไปทอดน้ำมัน โดยที่ใช้น้ำมันแบบอ่อนๆ
โอ้โห
ค่อยๆทอด ตัวนี้จะเป็นสปาเกตตี้เส้นดำซีฟู้ด
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสเต็กแซลมอนนะครับ
ค่ะ ค่ะนี่
อันนี้จะเป็นสเต็กเนื้อโคขุนสันนอกนะครับเราใช้เนื้อไทยนะครับ
อ่าสายเนื้อ
เป็นเนื้อของสหกรณ์โค
ค่ะ
ยำแซลมอนผลไม้
ใส่มะม่วง
มีสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำยำสูตรของทางร้าน
อืม
ตัวนี้จะเป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่วครับ
คอหมูย่างไหมคะ โอ้แล้วมีข้าวเหนียวมาด้วยอ่ะ
ใช่ครับสไลด์ตัวที่เป็นไขมันออกคลิป ครับ
Fish and Chips ค่ะ
ครับ fish and chips ทานคู่
ของทานเล่น
อันนี้จะเป็นข้าวผัดกระเทียมไก่ย่างนะครับ
เฮ้ยค่ะ
ทานคู่กับซอสเทริยากิ เราจะราดซอสเทริยากิมาให้นะครับราดด้วยซอสญี่ปุ่นน้ำมันงา
อืม
ยำเส้นแก้วกุ้งย่าง ส่วน
อดใจไม่ไหวละ
ยำเส้นแก้วเนี่ย เราก็จะเอาเส้นแก้วที่เป็นสาหร่ายสีฟ้าสาหร่ายทะเลนะครับ หลายคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นเส้นบุกไม่ใช่
อืม ใช่ค่ะอืม
มันจะกรึบๆนิดนึง
แซ่บ แซ่บมากอร่อยมากค่ะ
<laughs> จริงๆ เราเริ่มมาจากเป็นอิตาเลียนนะครับเป็นร้านอาหารอิตาเลียน
อันนี้ เหรอคะ อ๋อแล้วอาหารอิตาเลียนก็เน้นพวก
แต่ผมอยากทำเป็นแบบว่า
มีไทยๆ
มีความฟิวชั่นผสมผสานหน่อย
ค่ะ
แล้วก็บวกความเป็นตัวตนของเราเข้าไปครับครับน้ำสกัดเย็น
อ่าน้ำสกัดเย็นดีมากคือเป็นผักกับผลไม้
ใช่
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
คุณปอครับ อันนี้เป็นผักที่คุณปอเก็บไว้นะครับ
ฮะอะไรนะแพทบูมดาวอะไรนะมีอัดเทปอีกที่นึงเหรอ
<laughs>
อ่าโอเคโอเคโอเคไปเลยแล้วกัน
คุณย่าจะ
ย่าจุ่มหนักมากเมื่อกี้เราก็เลยจะมาจุ่มตรงนี้
ขอโทษค่ะ
เนี่ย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 
ดิฉันจุ่มปลาซิวมาแล้วหนึ่งแพ็ค
นี่
ได้ค่ะ งั้นดิฉันจุ่มซอสไปด้วยเลย วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมไปงานนี้นะคะ ที่ชลบุรีกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณชุดพิธีกรนะคะ จาก The Parrot แล้วก็ Amass Me ค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนเพราะว่าของต้องช็อปเยอะมากนะคะ วันนี้พวกเราผู้หญิง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ไกล